เออเห็นแล้วอยากไปเที่ยวว่ะ ช่วยนาชี้ดีกว่า ชี้ชี้ตื่นตื่น
อะไร
เฮ้ยไปเที่ยว Doi Pui กันชี้
ตอนไหน
แต่ตอนนี้ดิ
ฮะ จะบ้าเหรอตอนนี้เนี่ยนะ
เออใช่ไปตอนนี้แหละอากาศกำลังดีเลยนะเว้ย
ไม่เอาง่วงขี้เกียจ
เอาทำไมอ่ะ
ง่วงจะนอนวันหยุดทั้งทีขอนอนหน่อยได้ไหมขี้เกียจอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่าเราอยู่มอชอมาสามปีเรายังไม่เคยขึ้นไป Doi Pui เลยนะเว้ย
อืม ไม่เอาจะนอน
เอ้ยไปเถอะไปเร็วไป
เออ เอ
เร
อ็
วไปเร็ว ก็ได้ อาชิเสร็จยัง
โอเค โอเค เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
เออเดี๋ยวไปจอดตรงนั้นโอเค สวัสดีค่ะพอดีจะขึ้นไป Doi Pui อะค่ะ ชี้ถึงละ
ถึงแล้วเหรอ
เออถึงละ จะฝนตกอ่ะ โอ้ย นี่ไงถึงแล้วนี่ไง
หิวข้าว ไปกินข้าวกันก่อน
เอ้ยไปกินข้าวกันไป
กินร้านนี้ไหมพีท
เออเอาดิกินร้านนี้แหละ ขอกินหน่อยดิ
อืม
นิดเดียว
ตอนนั้น
เสร็จแล้วไปไหนต่อไปดูเสื้อผ้าไหม
ไม่เอาไม่อยากไปดูเสื้อผ้าเนี่ยอยากขึ้นไปถ่ายรูปให้เสร็จๆอยากกลับไปนอนแล้วง่วงก็ง่วงตอนเช้าอะตื่นก็เช้า
แล้วจะไม่ไปดูหน่อยเหรอ เนี่ยเขามีทั้งชาทั้งผลไม้แห้งขายเสื้อผ้าก็มีขายตั้งเยอะตั้งแยะจะไม่ไปดูจริงอ่ะ
ไม่เอาไม่ไปแล้ว
เอองั้นก็ไปแล้วแต่ชี้เลย ไป เสื้อผ้าไหมไทย
รอด้วย แป๊บนึง
โอ้ยอีกนิดเดียวเองอีกนิดเดียวเองไปเร็ว
เหนื่อย
อดทนหน่อยชี้อีกนิดเดียวจะถึงแล้วไป
ก็ได้
ไป
ก็ไปทางเดียวกัน ไปค่ะไปได้
ถ่ายให้หน่อยอะ เอ้า ทำอะไรอะชิ
ก็ทิ้งไง
บ้าเปล่าทิ้งอย่างนั้นเอาขึ้นมาเก็บขึ้นมา
ทำไมอ่ะก็มันไม่มีที่ทิ้งอ่ะ
เอ้าก็นี่มันสวนเขาเก็บขึ้นมา เก็บ มาทิ้งอย่างนี้ได้ยังไง พิพิธภัณฑ์เขาต้องรักษาความสะอาดไว้ดิเออดูดิขยะก็ไม่มีสักชิ้นแล้วจะมาทิ้งอย่างนี้ได้ยังไง
เหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนกลับเหอะเนี่ย ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนแล้วเนี่ย
อะไรเนี่ยเพิ่งมาถึงเองอดทนหน่อยดิแล้วเพิ่งมาถึงสถานที่แรกเองนะยังไม่ได้ไปเที่ยวสถานที่อื่นเลยมีอีกตั้งหลายที่ยังไม่ได้ไปอ่ะแบบบ้านชาวมงนี้เราก็ยังไม่ได้ไปเลยอ่ะ อดทนหน่อยดิ เดิน อันนี้ โกโก้ของโปรดแกซื้อมาให้
ขอบใจนะ
อาชิ แกลองดูวิวภูเขานั่นดิ
ทำไมอ่ะ
มันก็สวยดีนะ แล้วทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นนะ
ก็มันไม่สนุกนี่
อ๋อ งั้นก็ปะ
ไปไหน
ก็เดี๋ยวเราลองเดินไปดูหมู่บ้านอีกสักรอบหนึ่ง มันยังมีอีกหลายที่เลยนะที่เรายังไม่ได้ไปเดินดูอ่ะ แกก็ลองวางโทรศัพท์ดูบ้าง แกจะได้เห็นธรรมชาติรอบๆตัวแก แกจะได้เห็นวัฒนธรรมวิถีชีวิตของคนชาวดอยปุยอะไรอย่างเงี้ย แกอาจจะชอบที่นี่ก็ได้นะเว้ย ถ้าแกได้ลองดูจริงๆอ่ะ
ปะงั้นก็ได้
งั้นก็ไป มันต้องอย่างนี้ดิ เออ เอ้า เป็นไง
น่ารักขอลองใส่หน่อยดี เป็นไง
เอ้ยแต่ว่าแบบอยากไปดูที่อื่นว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไปถามเขาดีกว่าไป
ไปถามว่ามีที่ไหน
สวัสดีค่ะพอดีค่ะอยากไปเที่ยวแบบที่ธรรมชาติหน่อยค่ะมีที่ไหนบ้างคะที่นอกเหนือจาก
สวัสดีค่ะ
ตรงนี้
อยากไปเที่ยวธรรมชาติใช่ไหมคะ
แถวๆเรา ค่ะ
อ่าต้องการให้คนพาไปหรือว่าจะไปเองคะ
เอาคนพาไปดีกว่าเป็นไกด์
เอาคนพาไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพี่ให้ ผู้ช่วยพาไปไหม
ก็ได้ค่ะได้ค่ะได้
เนาะอ่าเดี๋ยวให้ผู้ช่วยเซ้งช่วยพาไปหน่อย พาน้องเขาไปดูธรรมชาตินะคะ
อยากจะเที่ยวแบบไหนดีครับผม
ค่ะ อยากไปเที่ยวแบบธรรมชาตินะคะ
วิถีวิถีชีวิต
วิถีชีวิตแบบธรรมชาติเที่ยวไปดูเป็นต้นป่าเป็นต้นไม้เป็นสวนที่ทำกิน
ใช่ค่ะใช่เลยใช่
ใช่งั้นก็เราไปกันเลย
ค่ะได้ค่ะ
ครับผม
นำเลยค่ะ
ใช่เอ่อมนต์ดำหรือพวก ผีขอทานพวกนี้เออมาเข้าเออมนต์
มันมีจริงไหมคะมนต์ดำ
อ่ามนต์ดำนั้นมีจริงคนเชื่อหรือไม่เชื่อก็อยู่ที่ตัวเรา บางทีเราอาจจะไม่เชื่อแต่มันก็อาจจะมาถึงตัวเราเราเชื่อมากเกินไปก็ไม่ได้ลูกสาวเป็นตัวเมีย
เป็นยังไง
อ่า
มีจริงเหรอคะ
จริง
แล้วตอนนี้ยังมีอยู่เหรอคะ
ตอนนี้จะไม่มีเท่าไหร่ละมีน้อยมาก อ่านี้เพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนผู้ชายเขามาห้ามแม่
วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากเลยนะคะ ที่ทำให้หนูได้มาเยี่ยมชมธรรมชาติได้สัมผัสกับวิถีชีวิตของคนที่นี่นะคะ
ค่ะแล้วแบบว่ารู้สึกว่ายังได้แบบว่ารู้อีกว่าดอยปุยไม่ได้ไม่ได้มีแค่แบบสถานที่ที่แค่สวนดอกไม้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ยังไงถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพวกเราจะกลับมาใหม่นะคะคุณลุง
ครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมอ่าถ้ามีโอกาสก็เชิญทุกคนกลับมาเที่ยวได้ก็จะมีมากกว่านี้การท่องเที่ยวของบ้านดอยปุย
ค่ะ โอเคค่ะได้ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ะ
บ๊ายบายไปกลับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
สนุกไหม
สนุกมาก สนุกอะแกไม่คิดว่าจะสนุกขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ก็เขาบอกแล้วว่ามันสนุกมันมีอะไรที่มากกว่าแค่สวนดอกไม้แล้วแกก็จะถ่ายแต่รูปอะเห็นปะเราได้ไปเดินธรรมชาติด้วยเห็นไหมเออได้แบบได้เห็นวิถีชีวิตของ ชาวดอยด้วยใช่ปะ
ใช่บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปงั้นวันนี้ บ๊ายบาย
วันนี้เรากลับกันเถอะ
บ๊ายบาย งั้นวันนี้กลับกัน
อ่า
ยุงกัดดิ อันนี้อันนี้คือเห็นไปถึงหางดงเลยเหรอคะ
หางเราก็เห็นถ้ามองดีๆมีกล้องสองนู่น